สวัสดีครับกับผมเด็กชายทัพปวีพิทุงไทยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2โรงเรียนวัดหาดทรายแก้ว ทุกท่านครับการอ่านเป็นสิ่งสำคัญต่อชีวิต ประจำวันของเรามากเพราะการอ่านเป็นพื้นฐานของการเรียนรู้ในทุกแขนงวิชาการอ่านยังจะทำให้เราเพิ่มพูนความรู้ทำให้เรารู้ทันโลก ทันเหตุการณ์อีกด้วยและในวันนี้กับผม จะนำทุกท่านไปพบกับโครงการสรรสารปันประสบการณ์การอ่านของโรงเรียนวัดหาดทรายแก้วกันนะครับไปกันเลย
โรงเรียนวัดหาดทรายแก้ว ได้จัดทำโครงการสรรสารปันประสบการณ์การอ่าน เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกทักษะการอ่านเขียนอย่างสม่ำเสมอ เกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง และปลูกฝังนิสัยรักการอ่านโดยผ่านกิจกรรม กิจกรรมวางแผนทุกงานอ่านทุกคน หลังจากนักเรียนได้เลือกสรรหนังสือที่อ่านอย่างหลากหลาย ได้ความรู้ข้อคิดมาทำบันทึกการอ่านในทุกระดับชั้น เป็นการแบ่งปันการอ่านของตนเองอีกด้วย กิจกรรมอ่านเพิ่มเติมความรู้ เมื่อนักเรียนได้อ่านหนังสือที่หลากหลาย ทำให้นักเรียนได้ฝึกคิด วิเคราะห์ เรียบเรียงเนื้อหานำความรู้ที่ได้จากการอ่าน มาสร้างสรรค์เป็นผลงานหนังสือเล่มเล็กของนักเรียนเอง ประกอบกับโรงเรียนวัดหาดทรายแก้ว ได้จัดนิทรรศการโครงงาน 8 กลุ่ม สาระการเรียนรู้ และหนังสือเล่มเล็กขึ้นทุกปี จึงทำให้นักเรียนได้นำเสนอผลงานหนังสือเล่มเล็ก เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้การจัดทำรูปเล่ม รวมถึงการเรียบเรียงเนื้อหาซึ่งมีความยากง่ายตามระดับชั้น เป็นการพัฒนาการอ่าน และยังพัฒนากระบวนการการคิดอีกด้วยค่ะ
วันนี้ผมจะมาแนะนำหนังสือที่ผมได้อ่านเกี่ยวกับ พระครูอาทรพัฒนกิจหรือหลวงปู่เสี่ยง หนังสือเล่มนี้ทำให้ผมได้รู้จักความเป็นมาของท่านเพราะท่านเป็นบุคคลสำคัญในท้องถิ่นที่คนบ้านผมรู้จักกันดีท่านเป็นแบบอย่างของคนที่ทำงานโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนพัฒนาถนนหนทางในตำบลให้มีความเจริญสะดวกในการเดินทางของชาวบ้านท่านคิดถึงแต่ประโยชน์ส่วนรวมท่านมีคติประจำตัวท่านว่าทำจริงไม่จนครับ ผมได้อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วผมได้แบ่งประสบการณ์การอ่าน โดยเล่าให้น้องๆและบุคคลทั่วไป ได้ฟังกันครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเด็กชายทัพปวีขึ้นทรงไทย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2โรงเรียนวัดหาดทรายแก้ว วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปพบกับประวัติพระครูอาทรพัฒนกิจหรือหลวงปู่เสี่ยงปัจจายโนและวังมัจฉาวัดหาดทรายแก้วกันนะครับหลวงปู่เสี่ยงหรือพระครูอาทรพัฒนกิจเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดหาดทรายแก้วท่านเป็นนักพัฒนาโดยมีคติธรรมประจำตัวท่านว่าทำจริงโดยเป็นผู้ที่ริเริ่มการสร้างถนนสายหลักในชุมชนตำบลตากแดดท่านเป็นนักพัฒนาคิดทำอะไรไงก็ทำให้สำเร็จท่านยังคงเป็นศิษย์ของหลวงปู่สงจันทสโลวัดเจ้าฟ้าสาลาลอยและได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสในปีพุทธศักราช 2507 อุปสมบทรวม 40 พรรษา มรณภาพอายุได้ 90 ปี 27 วัน เมื่อท่านมรณภาพไปแล้วสรีระสังขารไม่เน่าไม่เปื่อยปัจจุบันร่างของท่านยังคงถูกเก็บไว้ ในโลงแก้วอยู่ที่วัดแห่งนี้ เห็นไหมครับการอ่าน มีประโยชน์มากมายผมขอเชิญชวน ทุกท่านมาอ่านหนังสือกันเยอะๆนะครับ